เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมคิมุระนะครับและในคลิปนี้เรามากันที่เกม linerangers อีกเช่นเคยนะครับเป็น episode ที่ 6 แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยจะอัพทางด้านของบินดุแล้วก็โคนี่ไอคุณหนูนะครับนะคุณหนูผู้ร่ำรวยนะครับเราจะมาอัพตัวนี้เป็นร่าง hyper max แล้วก็อัพตัวบินดุเป็นร่าง hyper ที่ยังไม่ max นะเพราะว่ากบยังมีไม่ครบนั่นเองนะครับนี่คือจำนวนของกบ hyper ริวนาตอนนี้นะครับผมมีทั้งหมด16ตัวก็เหลืออีก4ตัวนะครับก็ปั้นไปก่อนนะเดี๋ยวรอมันได้กบมาเพิ่มเดี๋ยวก็ปั้น max นะครับตัวนี้มี23ตัวแล้วนะครับกบฟ้าพอปั้น max ได้1ตัวแล้วนะครับเราจะมาเริ่มจากโคนี่คุณหนูเลยแล้วกันนะครับ นี่ของตามนี้นะครับเตรียมมาแล้วอัพไปเลยนะครับเป็นร่าง ultra ก่อนนะขอร่าง ultra เสร็จปุ๊บนะครับอันนี้คือเกียร์นะครับผมจะใส่เป็นเกียร์คาถาปีกนะครับคาถาแห่งเกียรติยศนะสาเหตุที่เป็นคาถานี้ที่ไม่ใช่ของแทงเพราะว่าเราแค่เน้นปล่อยตัวนะครับเพราะมันมี barrier สมบูรณ์แบบ plus อยู่แล้วนะครับเป็นอมตะ7วิซึ่งออกมาปุ๊บได้ barrier แน่นอน 100% นะแต่ถ้าเป็น barrier ธรรมดาที่ไม่ใช่ plus เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะไม่ติด barrier นะครับเดี๋ยวผมจะอัพเลยนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะที่ผมอัดนะครับเราเริ่มใส่ไปเลย20ตัวนะครับ5ตัวแรก ไปครับ165แล้วนะครับต่อไป5ตัว2ครับ190โอเค เสร็จปุ๊บ5ตัวชุดที่3นะครับ มันต้องใส่5ตัวกี่รอบ4รอบนะครับต้องเป็นพี5โอเคครับแล้วก็5ตัวชุดที่4โอ้โหกบดำผม เหลืออยู่3ตัว เดี๋ยวรอก่อนนะทางด้านของยอนะครับ อัพตัวที่เราต้องใช้ก่อนโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับ ลีโอนาร์ด ranger ธรรมดานะครับ ยัดกบ8ดาวเข้าไปให้เป็นเลเวล230นะครับมูลไปตัวหนึ่งเรียบร้อย240ไปที่เรียบร้อยนะครับ โอเคตันแล้วนะครับมาดูหน้า ปกตัวนี้นะครับก็เป็นร่าง ultra max เรียบร้อยครับแล้วก็สลับเป็นร่าง hyper ต่อเลยนะครับโอเคครับวัตถุดิบตามนี้ครับหามาเรียบร้อยแล้ว สลับเป็นร่าง hyper มาเลยครับร่าง hyper คุณหนูครับต่อไปครับภูนั่นเองนะครับผม ranger ขั้น hyper นะของก็เตรียมมาแล้วนะครับตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสลับเลยครับ บางตัวก็เอา ไม่มีตังค์โอ้โหตายละ จะมาทำคลิปไม่มีตังค์แป๊บนึงท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับไปฟาร์มแป๊บโอเคนะครับผมกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ไปฟาร์มเงินมานะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมถือว่าไม่เห็นอะไรนะครับ โอเคครับอัพเป็นร่าง hyper เลยนะครับได้ความสามารถ ร่างโคลนมานั่นเองซึ่งเป็นความสามารถบินดุที่โหดมากนะครับ มาแล้วครับผมนี่ร่างโคลนความสามารถ เดี๋ยวเราจะให้ดูเกียร์บินดุก่อนนะครับนี่คือเกียร์ ของบินดุ นะครับผมก็ช่องสุดท้ายจริงแล้วจะใส่เป็นเกียร์รถแรกก็ได้นะสำหรับคนที่คิดว่าแร่มันเยอะนะครับแต่ผมต้องการจบเร็วนะครับต้องการบินเร็วๆออกมาเลยนะครับ เราจะมาใส่ไปก่อนบวก16นะครับท่านผู้ชม ranger ชนิดเดียวกันเลย ใส่ไปครับ 5ตัวแรกนะครับ มา สาเหตุที่ผมปั้นบินดุก่อนนะครับก็เพราะว่า มันเป็นตัวที่ดันหลีกง่ายนะแล้วก็ทำให้ผมได้เพชร จำนวนเยอะนะครับเราก็จะได้ฟาร์มเพชรเร็วๆนะครับมาสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนั่นเอง ใส่ไปกี่รอบแล้วเนี่ยใส่ไป15ตัวแล้วนะครับ เร็วมาก ตัวที่16นะครับผมเลเวล220นั่นเอง โอเค แล้วก็ยัดกบเลียวนาร์ด ไปครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เป็นร่าง hyper แล้วนะครับตัวนี้ก็อัพเป็นร่าง hyper เลยไหม อัพเป็น hyper เลยก็ได้นะครับตัวนี้ไม่มีตังค์ก็ เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันครับบาวช้างเดี๋ยวค่อยอัพนะครับตอนนี้ไม่มีตังค์ โอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมทีมแป๊บหนึ่ง จริงแล้วผมควรจะหาตังค์มาอัพให้บ่าวช้างนะ มันจะได้ครบทีมนะครบตี้ ยังไงดีล่ะ ยังไงดีล่ะ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งทุกคนขอไปหาตังค์อีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำเป็นร่าง hyper ถึง3ตัววันนี้นะครับมาบ่าวช้างครับ hyper มาแล้วครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ทีมเราก็ มีตัวแสงมืดที่ใช้งานได้2ตัวนะครับก็คือถ้าแสงบินกับ บ่าวนักรบสายฟ้านะครับตอนนี้ เพิ่มเลเวลให้บ่าวนักรบสายฟ้าสักนิดนึงก่อน ใส่ไป2ตัวเรียบร้อยครับ140 max โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูทีมบินดุกันดีกว่านะครับที่ผมจัดไว้นะครับก็จะมีโคนี่คนหนูนะครับผมบาเรียสมบูรณ์แบบพลัสแล้วก็บาวนักรบสายฟ้าที่เอาบาเรียสมบูรณ์แบบธรรมดาเฉยเอามายืนเฉยนะครับแล้วก็ทางด้านของบินดุบินเร็วนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบที่ PVP ก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นรับไอ้นี่ก่อนรับของ ตอนนี้ครับเรามีทั้งหมด390รับตรงสะสมอีกเท่าไหร่อีก10ก็เป็น400แล้วหรือเปล่านะครับ มาครับมาดูกัน ได้หมุนนานแท้ บวกอีก15นะครับเป็น406นะครับตอนนี้เราดองได้400รูบี้นะแป๊บๆก็กลับมาดองได้400รูบี้อีกแล้วนะครับ โอเคครับเรามา PVP กันเลยนะครับก็จากประวัติก็โอ้โห มีชนะบ้างมีชนะบ้างนะ ชนะทีมนี้ดูซิทีมนี้มันยังไงแพ้ผม อ๋อเกียร์เขาไม่ค่อยแน่นนะครับ โอเคครับเราจะมา หาทีมที่ไม่มีตัว บินและไม่มีการบินนะครับ อย่างทีมนี้นะครับไม่มีตัวบินและไม่มีการบิน สู้ได้นะครับสู้ไหว ปิด auto นะครับเปิดแค่คูณ2ก็พอ นะครับเราเล่นมือดีกว่า ไปครับปล่อยครับผม นี่นะครับคุณหนูแล้วก็บินดุไป เพราะตัวเยอะแค่ไหนเขาก็ไม่ไหวกับเรานะครับ เขาอมตะมาเราไม่สนนะครับ ส่งบินดุเข้าตีอย่างเดียวครับตอนนี้ แล้วก็ปล่อยคุณหนูรัวๆครับสแปมคุณหนูให้ได้ มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าคุณหนูนี่คือคีย์หลักของการชนะนะครับนี่เรียบร้อยครับ ชนะแล้วง่ายดายมากถึงตัวภาคพื้นเราจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าบินดุเราเก็บให้นั่นเองครับท่านผู้ชม นี่ดูไว้ตอนนี้ผมอยู่ทอง2แล้วนะผมยังไม่เคยขึ้นทอง1นะ จับคู่ซ่อนเลนก็อาจจะยังนะครับ ทางด้านของทีมนี้นะครับไม่มีกันบินนะแต่ว่ามีตัวบินแต่เขาไม่ดุไงแต่เราดุนะครับโอเคเราตีทีนี้แหละ ไปครับ ปล่อยออกไปก่อนนะครับทำไมไม่เห็นติดร่างโคลนเลยมันติดยากนิดนึงนะร่างโคลนนี่ กูจะได้ร่างโคลนมาครับเราโดน หยุดเวลา5วิ ความสามารถนี้ก็เป็นความสามารถที่เราต้อง เอามากันนะครับตอนร่าง9ดาวนี่ครับร่างโคลนมาแล้ว กูจะติดนะครับร่างโคลนมาอีกติดอีกรอบนึงกดอมตะนะครับเขาแข่งมาเราอมตะนะเราอยากให้ตัวบินเราตายนะครับ ไม่งั้นเราซวย โอเคครับเรียบร้อยครับผ่านมาได้แล้วนะครับสำหรับทีม Level Master U29 เดี๋ยวรอผมทำคุณหนูเป็นร่าง9ดาวนะครับเราจะหาความสามารถหยุด5วินะครับ ต่อต้านหยุด5วิไม่ใช่หยุด5วิ มาดูกันที่ทีมนี้นะครับ ทีมนี้มีทางด้านของอัมเบโดกระโดดมาตีบ้านเราได้นะครับแล้วก็มีบินดุ ที่ไม่ดุเท่าไหร่นะครับ ผมว่าทีมนี้ผมไหวผมน่าจะไหวนะครับเดี๋ยวลองเอาทางด้านของตัวกันบินมาก่อนนะครับระดับ เซนลี่หมากลุกมาอีกหนึ่งตัวสิ เอามากันบินนะครับ เอามาชัวร์ๆแต่ว่ามันก็จะกินแร่นะครับ ไปครับ บินดุเรา3ตัวนะครับอันนี้ติดร่างโคลน ดีหน่อยนะครับ โอเคครับผม เขาอมตะไปเราไม่หวั่นนะครับ เราดูดีๆนะครับว่าแอมเบโดเขากระโดดเข้าบ้านเราหรือเปล่า เฮ้ยทำไมบินดุเฮ้ยทำไมการบินผมมันโดนลำนำอะไรครับไหวครับไหวครับ เรียบร้อยครับผม ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับไม่มีการบินก็แพ้ไป โอเค มาต่อกันในทีมที่4ของวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมชนะ12ครั้งติดเลยนะ ทีมนี้มีการวินครับเราไปเลยครับผ่าน ทีมนี้เหรอ ทีมนี้มีเดนจินะแต่ไม่มีกันบินนะครับ โอเคครับทีมนี้เราไหวครับหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนแป๊บนึงดูดีๆนะครับ ทีมนี้เขามีความสามารถจากรีวายแล้วก็เมกุมินที่เป็น หยุดสร้าง Ranger 5 วินาทีนะครับแต่ว่าลองดูนะครับไม่น่าเสียหายอะไร ไปครับผม ไปครับภูมาแล้วครับเขาแข็งมาครับเราอมตะไปครับ ตอนนี้ตัวบินดูผมโดนหยุด5วิไปแล้วครับ ไปครับ ไปเรื่อยครับปล่อยคนหนูครับแล้วบินดุเราจะไหวไหมเนี่ย เขาพัดมาเราพัดกลับเลยครับ แล้วเราแข็งแช่แข็งไปด้วย ไปครับบินดุ โอ้โหไม่ไหวครับ โดนหยุด5วิไปไม่ไหวเลยนะครับท่านผู้ชม เจียงทีมนี้เราก็ไม่น่าสู้นะกับทีมที่มีหยุด5วินะครับไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับทีมนี้ ไม่มีหยุด5วินะครับ ทีมนี้ผมว่าเราไหวนะท่านผู้ชม ไปครับทีมนี้เลเวล L11 นะครับ ไปครับภูไปแล้ว2ตัวครับตอนนี้ แล้วก็สแปมคนหนูไปครับทีมนี้ก็มีแค่เพิ่มแร่นะครับ ก็เป็นความสามารถที่เรารับมือได้อยู่แล้วนะครับ ปล่อยภูไปครับ ทำไมภูผมติดตัวนั้นตัวหนึ่ง ภูเราติดอะไรอะตัวนี้เราติดอะไร ภูตัวนี้ติดอะไรนะครับตอนนี้เขามาอยู่หน้าบ้านเราแล้วครับเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะแพ้นะเรามีคุณหนูอยู่นะครับ นี่ครับเราก็ดูภูไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเลเวล L10 ไม่ใช่11หรอวะผมเห็นเป็น11ได้ไงเนี่ย เรียบร้อยครับผมด้านของเลเวล L10 นะครับก็ชนะไปทั้งหมด4เกมแพ้ไป1เกมนะครับพลาดแพ้ไป1เกมนะท่านผู้ชม นี่นะครับผมพลังและความสามารถของทีมบินดุ เดี๋ยวเรารอกบ อีก4ตัวนะครับเราจะปั้นบินดุให้เป็นร่าง9ดาวนะครับซึ่งตอนนี้ของก็ยังไม่มีนะ หินปลุกพลังเดี๋ยวก็ได้นั่นแหละเดี๋ยวสักพักนะครับ สักพักหนึ่งก็ได้ละนะครับมาจาก ทางด้านของแป๊บนึงกดไม่โดนตารางล็อกอินนะครับตรงนี้อีก2วันได้นะครับแล้วก็ ใน part อีก1อันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าภารกิจของเดือนหน้าจะเป็นยังไงมันจะมีหรือเปล่านะครับ บิงโกนะครับบิงโกตอนนี้ ผมเหลืออีกนิดเดียวแล้วนะครับก็จะได้ ครบทั้งหมดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมผมเนี่ยอยากได้ทางด้านของบาวหัวไชเท้านะครับธาตุแสงแต่ว่าได้ตัวนี้มาก็โอเคแล้วนะผมไม่สุ่มตู้นี้ต่อแล้วนะเพราะว่าโอกาสออกมันก็มีนะครับโอกาสไม่ออกมันก็เยอะนะเนี่ยโอกาสได้แค่เท่าไหร่ 1.2% นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมได้ตัวนี้มาก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับสำหรับ ทางด้านของบาว นักรบฝึกหัดธาตุมืดนะก็มาเสริมแกร่งให้ทีมผมได้นะครับตอนนี้ผมดองตั๋วอยู่ที่140 184นะครับแล้วก็รูบี้อีก406นะซึ่งรูบี้เนี่ยก็ดองยาวๆเลยนะครับตั๋วก็รอแค่แสงต้นปีนะครับแล้วก็รอสุ่มธาตุมืดนิดหนึ่ง นะแสงต้นปีมันก็รวมทุกแสงอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะได้ตัวกากๆด้วยนะครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ